สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นอีกปักหนึ่งที่เรามาพูดคุยดวงชะตากัน ปักที่2ของเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ เกณฑ์ดวงนี้มีมาตรฐานอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนื่องจากว่าดาวพระพุธกับดาวพระสุริยเทพก็เสวยอายุ เข้ามาในราศี กรกฎพอดีนะท่านก็เสด็จขับเคลื่อนเข้ามานะครับแต่ถึงแม้ดาวการค้านะครับหรือว่าดาวแห่งความสำเร็จ ก็คือพระพุธเป็นดาวการค้าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวของความสำเร็จ ทั้งสองดาวฟังดูเนื้อหาน่าจะดีนะครับ ได้ย้ายเข้ามาในราศีกรกฎแต่โดยหลักวิชาทางโหราศาสตร์อินเดียคือแอชตกาวกะ ก็ได้คะแนนคำนวณคุณภาพได้เพียง 23 คะแนนเท่านั้นนะครับซึ่ง 23 คะแนนเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานเยอะมากนะหายไปตั้ง 5 คะแนน แล้วก็เป็นคะแนนที่รู้กันอยู่ว่า มาตรฐานตั้งต้นก็ไม่ผ่าน มาตรฐานความสุขก็ยิ่งไม่ได้นะครับก็แปลว่าพระพุธเข้าสุริยเทพคุม แต่ไม่ได้แปลว่าดวงจะดีมีเงินทองทั้งนี้เป็นเพราะอะไรครับทั้งนี้เป็นเพราะว่า พระพุธและพระสุริยเทพนะครับอยู่ใน ตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่ง ที่เป็นวยายะ นะครับเป็นตำแหน่งสิ้นสุดตำแหน่งวินาศของดาวอังคาร ดาวพระศุกร์ ดาวพระจันทร์นะครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งวินาศอยู่ในตำแหน่งเสียหายของสามดาวนี้คือดาวพระอังคารความกล้าหาญ ดาวพระศุกร์ศิลปะในการพูดการขายการจัดการนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์เรื่องของหัวใจความรักอย่างนี้นะครับ มันเลยทำให้ตัวเราเนี่ย ถึงแม้ดาวการค้าเข้ามาถึงความสำเร็จเข้ามาแต่พูดถึงเรื่องความกล้าหาญที่จะลงทุนกล้าหาญที่จะบุกเบิกคือดาวอังคาร ก็รู้ได้เลยว่า มันไม่กล้าพอนะครับเมื่อมันไม่กล้าพอเกณฑ์ดวงนี้ก็เลยได้รับอิทธิพลคะแนนโดยสภาวะน้อยไปเลยนะครับอยู่ที่ 23 คะแนนเท่านั้นนะครับ การที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ย พอมีทางลดน้ำหนักให้ได้อยู่นะครับแต่จะให้ถึงกับว่า กลับมาปังปังโดดเด่นเลยเนี่ย อันนี้ทำไม่ได้นะครับวิธีการแก้ไขก็คือ เราต้องดูว่าดาวพระพุธดาวพระสุริยเทพที่อยู่ในราศีแคนเซอร์กรกฎเนี่ย มีคุณภาพหรือไม่นะครับถ้ามีคุณภาพเราก็อาจจะแก้ได้ง่าย ถ้าไม่มีคุณภาพเราอาจจะแก้ได้น้อย ในดวงนี้เราดูแล้วว่าค่อนข้างมีคุณภาพนะครับแต่ว่ามันมีจุดที่เป็นช่องว่างอยู่เราจะใช้ช่องว่างตรงนี้แก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จจบไปเลย ส่วนวิธีแก้จะเป็นยังไงงั้น พักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาเจอกันครับ เครื่องประดับมงคลทุกชิ้นทำจากอัญมณีแท้ๆทองคำแท้ๆอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์อธิษฐานจิตในพิธีมงคลธาตุทุกชิ้นครับออกแบบโดยมณีนาถ by Bangkok Golds โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะวิธีการที่เราจะอาศัยช่องว่างนะครับของการแก้ปัญหากรณีดาวพุธดาวพระสุริยเทพซึ่งเป็นดาวคู่ธุรกิจเนี่ยนะครับมาอยู่ในราศีกรกฎ แล้วคุณภาพดาวกลับไม่ได้ดีเนื่องจากมีตัวบั่นทอนนะครับ ก็เป็นการบั่นทอนกันและกันในหายใจลดต้นคอกันอยู่ วิธีการแก้มีหนึ่งวิธีที่เป็นช่องว่างครับก็คือการแก้โดยใช้อำนาจของดาว พระราหูเทพนะครับดาวพระราหูเทพเนี่ย กำลังให้ผลดีกลับมาที่ชาวราศีกรกฎ นะครับสิ่งที่ควรจะแก้ไขก็คือเราต้องออกไปดูความต้องการที่แท้จริงของคุณลูกค้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ทำความเข้าใจยากสำหรับใครที่ไม่เคยทำธุรกิจการค้านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เคยทำธุรกิจการค้าก็จะรู้เลยว่า ลูกค้าเนี่ยแหละคือคนที่บอกเราเองว่าอะไร ควรมากหรือควรน้อย อะไรควรขายแพงขนาดไหนหรือถูกขนาดไหน อะไรควรจะทนสักประมาณไหนหรือใช้แล้วไม่ค่อยทนสักประมาณไหน คุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนบอกเราทั้งหมดถึงความต้องการนะครับเมื่อดาวพระราหูสถิตอยู่ราศีเมษส่งสะท้อนมายัง ราศีของพวกเราซึ่งมีพายุมีปัญหามีความวุ่นวายอยู่นะครับ วิธีการแก้ไขคือต้องกลับไปทำ research กลับไปทำ marketing test marketing research กลับไปถามลูกค้าว่า อะไรที่เขาต้องการกันแน่นะครับอะไรที่เขาไม่ต้องการ นะฮะคำตอบ2อย่างนี้ต้อง ออกมาให้ได้แล้วก็พัฒนาธุรกิจพัฒนาการค้า นะครับคะแนนที่ อยู่ในเกณฑ์ดวงเนี่ย23คะแนนเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้น นะครับแต่ว่าตัวคุณจะรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังเข้าที่เข้าทาง ได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับที่ว่าคะแนนในดวงไม่เพิ่มขึ้นเพราะว่า คะแนนในดวงเนี่ยเป็นวันเดือนปีเกิดของคุณผู้ชมนะครับที่ส่งมาแต่ว่าคะแนนเมื่อดวงปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองนะฮะ อันนี้คือช่องว่างช่องหนึ่งก็คือ เราต้องเก็บฐานข้อมูลลูกค้าให้เรียบร้อย ถ้าเก็บไม่เรียบร้อยก็จะไม่ได้ใช้ข้อมูลทำงานใดๆเลยนะครับ ถัดมาที่ทางเลือกอีกข้อหนึ่งที่พอจะทำได้นะครับก็คือดาวพระเกตุนะดาวพระเกตุก็เป็นดาวการสนับสนุนนะครับ ดาวพระเกตุอยู่ในตำแหน่งที่มีคุณภาพพอดีกับดาวที่ ถูกปิดล้อมอยู่นะครับดาวอังคารดาวศุกร์ นะพวกนี้ดาวถูกปิดล้อมอยู่เราก็จะแก้ไขโดยดาวพระเกตุหมั่นทำบุญทำกุศล ให้ติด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 กันเลยนะครับอย่าเว้นช่วงนะเกณฑ์กิจการต่างๆก็จะดีขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับนั่นก็คือคำพยากรณ์ของปักษ์ที่2ในปี 2566 นะครับ ดาว2ดวงเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับเมื่อเข้าไปอยู่ในกรกฎแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ เหมือนจะดีแต่มันไม่ดีตรงที่ว่ามีดาวมาหายใจลดต้นคอในทางแย่ๆอยู่ วิธีการแก้บอกแล้วนะครับอย่าลืมท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าคอมเมนต์ไว้คุยกันด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ